วันนี้พามาดูดอกไม้สีขาวที่เป็นกุหลาบสีขาวที่มีกลิ่นหอมแรงมากๆ กุหลาบพันธุ์นี้อ่านว่า C R E E D อ่านว่า Creed นะคะ หรือว่ากรีดค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆจะอ่านเลยนะคะ เอ่อ น้องเป็นกุหลาบที่มีกลิ่นหอมมาก จากที่เข้าไปศึกษาใน Google นะคะ เขาบอกว่าจะกลิ่นเหมือนแอปเปิลเหมือนพีชนะคะ แต่ที่เราดมนะ จมูกของเราเองนะ รู้สึกว่าเขาจะมีกลิ่นเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวๆพีชๆนะคะ คือว่าหอมมาก หอมจริงๆ หอมแรง หอมซ้ำๆอยู่อย่างนั้นเลยล่ะค่ะ เพราะมันมีความหอมจนแบบ มันมีความมีเสน่ห์ของเขานะคะ ดอกของเขาจะเป็นสีขาวเป็นช่อ สามถึงห้า ดอกต่อช่อนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยสูง แล้วก็มีหนามบ้างกรุบกริบค่ะ ใบเขาก็จะเป็นใบสีเขียวไม่เข้มนะคะ แล้วก็ตรงใบของเขาเนี่ยจะมีจุด จุดคือจุดแดงๆที่ตรงกิ่งใบนะคะ เขาจะมีอยู่เป็นสัญลักษณ์ของเขา แล้วก็เขาเนี่ยจะได้รางวัลการันตีจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ในปี สองพันสิบเก้า เป็นกุหลาบสายพันธุ์ใหม่ค่ะ สวยเลี้ยงง่ายทนโรคค่ะ แต่สิ่งที่ชอบก็คือเขาหอมแรงมาก ถ้าใส่กระถางแล้วก็ลงซุ้มเนี่ยสวยจริงๆค่ะ หน้าหนาวจะสวยมากนะคะ แล้วสีก็จะต่างกันไปนิดหน่อย อาจจะขาวไม่ทั้งหมด อาจจะเป็นขาวอมเทาๆสักนิดนึง แบบไม่ได้ขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนโป๊ปอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็ความสวยเนี่ยเทียบชั้นกันได้เลยค่ะ สิ่งที่ดีที่สุดที่วิจัยมาก็คือปลูกในเมืองไทยได้ดีนี่แหละค่ะ คือความชอบของสายกุหลาบอย่างเรา ถ้าเลี้ยงยากก็อยากเลี้ยง แต่ว่าถ้าดูแลยากจริงๆก็ต้องใช้ยาหนักนะคะ ก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ดอกเขาก็ประมาณนี้เลยค่ะ